สวัสดีครับผมตี้นะครับจากช่อง Slam รีวิวครับผมและวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันที่เมโทรมอลล์นะฮะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูเสื้อวินเทจนะอ่า Thailand Football Shirt Festival ครั้งที่สามนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่าว่าจะมีเสื้อฟุตบอลตัวไหนที่แบบผมโดนถูกใจบ้างนะเผื่อแบบได้ซื้อกลับบ้านนะไปครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้างานนะฮะโอ้โหลาลิก้านะ ข้างบนก็จะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะ เออ แล้วก็มีอะไรอะดอร์ทมุนด์ อันนี้ก็เป็นยูเวนตุสนะครับยูเวนตุส อันนี้เซลติกนะนี่เซลติกตัวนี้นี่คนแบบชอบเยอะมากนะเดี๋ยวเราไปดูตามร้านกันดีกว่าครับว่าเขามีอะไรขายบ้าง นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านแรกนะครับนี่ตัวนี้ ปลาม่า อยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทนะ ตัวนี้นี่เก้าจีรายุใส่นะครับ
ใช่มีแค่เนี้ยแหละ
ปาม่า โหราวนี้มีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ฟิออนะ ฟิออเรนติน่านะ เจ็ดพันสองร้อย นี่หมาป่าโรม่านะ สวยนะ เอซิก ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาท สวยมาก อุ้ยนี่ ตัวนี้ปลาม่านะฮะคอเชือกไซส์ L ห้าพันสองร้อย บาท แฮมโบ สกินเบอร์สิบด้วยด้านหลังนี่ตอนนี้เป็นกำมะหยี่อยู่เลยนะ เออ นี่แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมชอบสีนี้นะ ผมว่าสวยดี เสื้อแขนยาวมันมีเสน่ห์นะเสื้อเสื้อกับแบบตัวเก่าเนี้ยพูม่า เบอร์ยี่สิบ เสื้อแบบสภาพดีมากครับ อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านแบบเสื้อแมนยูเยอะที่สุดแล้วนะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่เจ้าของร้านกันดีกว่าครับ นี่ครับอันนี้พี่เจ้าของร้านนะพี่สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมดูเวลาพี่ไลฟ์สดขายพวกเสื้อแมนยูอยู่อ่าในเพจผมเคยทักไปหาพี่ตัวหนึ่งตอนนั้นปีอะไรนะไอเสื้อตารางหมากรุกเนาะหนึ่งเก้าเก้าหก
<laughs> ครับผม อ่าเก้าหกเก้าเจ็ดครับ
อ่ะตอนนั้นผมอยากได้อะไรนะเสื้อแขนยาวใช่ไหมพี่
แขนยาวครับแขนยาว
แล้วโอ้รู้สึกว่าตอนนั้นไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
หมดเลย
ได้รับความนิยมมาก
ครับผมตอนนั้นเวลาขายกันอยู่แบบประมาณเท่าไหร่พี่
เอ่อตอนนี้เสื้อเปล่าก็หมื่นกลางๆ
หมื่นกลางๆแล้วเหรอแล้วถ้าเกิดมีอาร์มีเบอร์อะไรอย่างเงี้ยพี่
หมื่นกลางๆแล้วครับ ก็ เกือบเกือบสาม <laughs> เกือบสามเกือบเกือบสาม
สามหมื่นเลยเหรอ โอ้ โห
เพราะว่าเบอร์เบอร์เบอร์เอ่อ name set กับ arm หายากครับ
ครับผม
หายากราคาขึ้นไปเยอะ
ตอนนี้นี่เสื้อที่ร้านของพี่นี่ตัวไหนตอนนี้แพงสุดเลยพี่
แพงสุดหรอไม่ได้เอามาแต่ว่ามี มีที่เอามาโชว์แพงที่สุดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ เนี่ยกล้องมาทางนี้หน่อยตัวนี้ก็คือตัวที่แพงที่สุด
ตัวนี้จะเป็นแพงที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
อ่าครับ ตัวนี้เป็น คอซิปแขนยาว <laughs> ราคาอยู่ตรงนี้
สี่หมื่น
<laughs> คือมันมีห่วงซิปด้วยนะครับ สมบูรณ์แบบแล้วก็อาร์มทองนะครับสองข้างนะครับ แล้วก็ เบอร์เดวิดเบคแฮม player size แล้วก็ไร้ตำหนิเลย ไม่มีตำหนิเลยนะครับ
ไร้ตำหนิเลย
ไม่มีตำหนิเลย
โอ้อันนี้ก็คือแบบสภาพใหม่เลยใช่ไหมฮะ
สภาพใหม่เลยครับ แต่ว่าไม่ใช่ป้ายห้อยนะ
ครับ
ไม่ใช่ป้ายห้อยนะ <laughs> แต่สภาพใหม่ก็ครับ ประมาณนี้
ครับผม อ้าวฝากร้านหน่อยพี่พี่ชื่อร้านอะไรครับ
จากร้านก็ประสิวุฒนะครับเพจประสิวุฒ
เพอร์ซิอูด
ก็ครับไลฟ์ในชื่อธนพัฒน์นะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์สองทุ่มครับ
อ่าครับผมยังไงก็ไปตามพี่เขาไลฟ์สดกันได้นะฮะไปอุดหนุนพี่ก็ได้ด้วยนะ
ขอบคุณมาก
นี่ตัวนี้ ผมใส่อยู่นะตัวนี้ <laughs> ไม่อยากบอกราคา ตอนนี้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะเออแต่ตัวเนี้ยมันมี arm เห็นป่ะมันมี arm กำมะหยี่นะ ผมว่าแบบสมัยก่อนนี่แบบ arm มันเท่มากนะสิงโตอย่างเงี้ย สวยมากตรงนี้ก็แบบนี่เป็นเดวิดแบ็คแฮมนะเบอร์เจ็ด ไร้ตำหนิฮะ นี่ ตัวเนี้ยมีเสน่ห์อยู่ตรงนี้ Theater of Dream นะ โรงละครแห่งความฝัน นี่มีตัวนี้ Arsenal โอ ทู เป็นอองลีนะ อันนี้น่าจะรุ่นไร้พ่ายป่ะพี่ รุ่นอันนี้รุ่นไร้พ่ายนะ ตัวนี้สุทธิ อก ห้าสิบถึงห้าสิบสอง นะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะทักไปหาพี่ก็ได้เลยนะ ถ้าเกิดคนสนใจ เสื้อพี่เขานี่จะแบบสวยๆหมดเลยนะ ไม่ไม่แบบแบบไม่มีตำหนิเลยนะ
เน้น
สวยสวย
เน้นความสมบูรณ์
ครับผม อาร์มสมัยก่อนสวย สมัยนี้นี่สู้ไม่ได้เลย <laughs> แมนซิตี้ จริงๆเมื่อก่อนแมนซิตี้นี่ผมชอบโลโก้ตัวนี้นะ เป็นนกทองอย่างนี้นะ ผมว่าสวยดี ตัวนี้อยู่ สามพันห้า เอ้ยได้อยู่นะ อ่ะ อันนี้ลิเวอร์พูล อันนี้มาเป็นของ Adidas แล้วนะ อันนี้คอหนาคอหนา เบอร์ยี่สิบห้า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท นี่อันนี้แมนซิตี้สีม่วงตัวนี้เราไม่ค่อยเห็นแล้วนะแบบผมไม่ค่อยไม่ค่อยเจอนะ แอมโบ ย่อแอมโบ อุ้ย นี่ตัวนี้สวย เป็นเสื้อโกไหมอะ ผมว่าเสื้อโกมเท่นะ ดูดิ ของนิวคาสเซิล โคตรเท่นะ ตรงนี้ยังเป็นแบบกำมะหยี่อยู่เลยนะ เสื้อโกลายเขาแบบจะสวยมากนะ ผู้รักผู้รักษาประตูนิวคาสเซิล ตัวนี้อยู่ที่ สี่พันหกร้อย เอ้ยนี่ตัวนี้ชอบ สวยโอ้แต่ไซส์ S นะ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สาวกหงส์นะ ลิเวอร์พูล ห้าพันเจ็ดร้อย นะ ยังเป็นรีบ็อกอยู่เลย อ๋อ โอเว่น โอเว่น นี่ เฮ้ย อินเตอร์ เสื้ออินเตอร์สวยนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เฟอร์รารี่นะฮะ ผ้านุ่มมาก นิ่มมากเลย เออราวนี้แบบคลาสสิกจริง โอ้โห อินเตอร์สีนี้ ไม่เคยเห็นเลยนะ เก้าพันห้าร้อย สวยมากครับตัวนี้ ราวนี้แบบมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ นี่เมื่อก่อนมันยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยนะ สัญลักษณ์อย่างนี้อยู่เลยนะ ปารีส เจ็ดพันสองร้อย สวยมาก อืม พันสามห้าสิบ คริสตัลพาเลสนะ อืม อันนี้เซลติกน่าจะเป็นรุ่นใหม่อยู่นะ เรียกว่าอะไรนะ ตารางหมากรุกนะ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมว่าสวยสุดแล้วเสื้อเสื้อตัวเนี้ยมันมีสกรีน Theater of Dream นะ นี่เสื้อญี่ปุ่น เสื้อญี่ปุ่นนี่ตอนนี้กำลังมานะ เออนี่ตัวนี้ อ่ะเอานี้ครับ
ได้เป็นสติกเกอร์
สติกเกอร์ สติกเกอร์ตัวไหนเอ่ย
ให้ไปสองซองเลย
อ๋อ โอ้ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ เอาไว้ลุ้นนะคะเผื่อได้นักเตะที่ชอบ
ได้ ครับผม ตากล้องไหมตากล้องตากล้องเอาบ้างไหมอ่ะให้ตากล้องล้วงทีนึงอะ
เอ๊ะอะไร
อะไรอะ
สติกเกอร์เหมือนกัน
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับมาเดี๋ยวจ่ายตังค์ โอ้ขอบ อิตาลีนะ โอ้ เสื้อวะของวาเลนเซียนะ เสื้ออิตาลีนี่เขามีเสน่ห์มากนะ วันนี้เขาเรียกว่าพามาสับลาว เออ โอ้ สวยงาม ปาม่านี่สวยจริงๆเลยนะ คานาวาโร่นะ คานาวาโร่ สวยสวย มีหลายตัวด้วยอ๋อ ตากล้องอยากได้ตัวไหนไหม วันนี้มีมีงบให้ พันหนึ่ง
ไม่พอ
ไม่พอใช่ไหม น่าจะเกินนะ ไม่ก็ออกให้พันหนึ่งไง นอกนั้นก็จ่ายเอง ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แบบหน้าทางเข้าเลยนะ ร้านอนงฟุตบอลช็อปนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่ะ พี่มีวันนี้มีตัวไหนแบบเด็ดๆ แนะนำน้องไหมฮะ
โอ้โหคือวันนี้มันเป็นวันที่สามของงานแล้ว
ครับ
แล้วซึ่งผมก็ขายไปประมาณสักสองร้อยกว่าตัวแล้ว
โอ้โห
ถามว่าเด็ดๆนะคือต้องมาวันแรกเลยวันศุกร์วันนี้ก็เหลือไม่ค่อยเด็ดแล้วที่จะมีมาเพิ่มก็ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อเสื้อที่แบบว่าขายไปตั้งแต่วันแรกๆแล้วก็อ่ามันหมดแล้วก็เอามาเติมอะไรเงี้ยก็มีบ้างอะไรเงี้ยเอาอย่างอย่างตัวนี้ก็ได้ฮะคอหนาลิเวอร์พูลคอหนาตัวนี้
ครับ อ่า
เนี่ยครับรุ่นคอหนาอ่ารุ่นยอดนิยมเหมือนกันตัวนี้ อ่ะ รุ่นยอดนิยมสภาพกริบ
อืมตัวนี้อยู่ที่ราคาห้าพันห้าร้อยเอ้ย
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่าเลขสวยเลขสวยอ่าตัวนี้ก็ถือว่ารุ่นรุ่นยอดนิยม
ครับผม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็รุ่นยอดนิยมเหมือนกันรุ่นคอจีนเรียกคอจีน
เนี่ยคอจีนนะ
รุ่นอ่าตัวนี้ก็ยอดนิยม
นิวคาสเซิลเนี่ย
โฟมนี่เดิมๆดีๆเลย
ผม ผมชอบเขาตั้งแต่แบบ
มีเชลเลอร์นีู่
ได้ด เรื่องโกอ่ะพี่ หนังเรื่องโกภาคหนึ่งอ่ะ
อ่าอ่าซานติโกมูเนส
อ่า
เสื้อตัวนั้นก็ก็ขายดีนะเพราะว่ากลับมาเป็นกระแสเหมือนกันแต่ว่าซึ่งก็ขายไปหมดแล้วเหมือนกัน
ครับผม ผมว่าขาวดำเสื้อมันแบบมันสวยเนาะแล้วมันแต่งตัวได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะพี่
ใช่ฮะเข้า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 ง่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็แฟชั่นแบบ แนวแบบว่า streetwear แนวอะไรเงี้ยเขาก็ใส่กันดำขาวว่าถ้าแบบเอาไปใส่กับรองเท้าแพนด้านี่ก็โอเคสวยเลยประมาณนั้น
อ่าครับผมแต่เสื้อพี่ที่ใส่อยู่ตอนนี้สวยกว่านะ ป
<laughs> แฟนแมนียู
อ่า
ปีสามแชมป์อะครับ
ปีสามแชมป์ triple แชมป์นะหนึ่งเก้าเก้าเก้านะ
นี่โชว์เลยโชว์เลยใช่ครับใช่ฮะใช่ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งดาว
ตัวนี้ ตัวนี้นี่ถ้าเกิดแบบ แบบขายนี่ตัวนี้นี่
ตัวหนึ่งดาว ถ้าราคาขายตอนนี้เหรอ
ราคาเท่าไหร่พี่
ราคาขายตอนนี้ผมว่าก็น่าจะน่าจะหลักหมื่นนะผมว่านะ
หลักหมื่น
ใช่ราคาณเวลานี้นะในตลาดบ้านเราอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
เอาแบบไม่มี อาร์ ไม่มีเบอร์
ใช่ไงโล่งๆอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ย
อ่า อันนี้เป็นเสื้อแขนยาว เมสซี่ เสียดาย ถ้าไซส์ L ตัวนี้นี่กังฟูคิกปะเนี่ย แมนยู สวยมาก โอ้โห คันโตน่า สวย แล้วก็บาเยิร์นนะ เสื้อแบบพวกอิตาลีเนี่ย เอซีมิลาน อะไรอย่างเงี้ย สวยมากเลย เนี่ยดูดิ สวย โอ้ เสื้อสวย อินเตอร์ตัวนี้สวยมากครับ
ซื้อเลย ซื้อเลย ซื้อเลย
สวยมาก เสื้ออินเตอร์นาโปลีนะ อันนี้เยอรมัน สองหมื่นสอง นี่มีลายเซ็นด้วย โอ้ เยอรมันฮะ ปีกนกนี่ เยอรมันรุ่นปีกนกนะครับ สวย ตัวนี้ด้านหลังไม่ยังไม่สกรีนนะ สี่เก้าศูนย์ นี่ ตัวนี้ฮะ ฝรั่งเศสนะ ตัวนี้สวย นี่ ดูฝรั่งเศสกับญี่ปุ่นนะ ตัวนี้อยู่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่มันเป็นลายไฟนะ ถ้าเกิดดู detail มันดีๆ ของเอซิก คอปกหนานะ สมัยก่อน เสื้อ เสื้อเขาสวยมากนะ ญี่ปุ่น ไฟ ลายไฟ อากาตะนะ เบอร์แปด เสื้อสวยมาก นี่ นี่ก็อาแจ็กซ์ อาแจ็กซ์อัสดัม ดู detail ข้างในมัน เนี่ย เห็นปะ มันจะเป็นแบบหน้าอาแจ็คหมดเลยนะ ตัวนี้เป็นโฟมนะ นี่ ปักนะ คอปก แอมเบอร์ สวยมาก เห็นเปล่า หลักร้อยก็มีนะ ตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เป็นมัดริดนะ
อยากได้ชมพู
ชมพูไหน ชมพูนี้เหรอ
no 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 ชมพูข้างหลังอะ
โห เดี๋ยวขอดูกัน ผมเราตั้งเป้าอะไรนะ ตั้งตั้งราคาไว้ให้เท่าไหร่นะหนึ่งพันบาท ใช่ไหมที่เหลือออกเอง ได้เลย ตัวเนี้ยนะ โอ้ว้าว อยู่แปดพันบาทนะฮะ อยู่เป็นตุ๊ด อยู่เป็นตุ๊ดนะ ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะ ถึงหนึ่งเก้าเก้าแปด
ปีเกิดพอดีเลยอะ
ถึงหนึ่งเก้าเก้าแปดนะ นี่ เอาไหม เออ แมนซิตี้ สีขาว นี่สองหมื่นสองนะ สามแล้วเนาะพี่จัด
วันสุดท้ายละของ Thailand Football Shirt Festival ครั้งที่ สาม ใช่ป่าวะ ใช่คิดว่าใช่
ใช่ใช่
จำชื่องานไม่ได้
ครับผม
จ้ะ
แล้วเป็นไงพี่เจ๊ดำตอนนี้งานราบรื่นดี
ดีจ้ะก็สามวันถือว่าอ่าวันแรกก็คนก็มาเยอะมากแล้วนะ
สามวัน
วันที่สองนี่ยิ่งเยอะเลยเพราะว่ามีพอลสโคกับนิกกี้บัต
อ๋ออุ
ตำนาน Class of ninety-two ของแมนยูไนเต็ดมาด้วย
อ่า
แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายก็คนก็รู้ข่าวจากสองวันแรกก็มาวันนี้ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
แล้วที่ถามเขาไหมพอสโคว่าโอนาน่าเป็นไงตอนนี้
เวลาหมดซะก่อนถามแค่ไอ้หมุนคนเดียว อันโตนี่ถามไปว่ารู้สึกไงอันโตนี่มั่งพอสโคตอบสั้นๆเลย
อ๋อ
no comment
no comment
สโคยังไม่พูดเลยคิดดูดิเออนั่นแหละ
อ่าครับผม ครับเจ๊ดำแล้ว
จ้ะ
เจ๊ดำมาร่วมงานทั้งสามวันเนี่ย ได้เสื้อกลับไปมั่งยัง
จ้ะ แม่คงไม่ดูคลิปนี้เนาะอ่าก็มีมีก็ได้กลับไปเป็นปกติก็มีร้านพี่ๆน้องๆเพื่อนๆกันก็อุดหนุนร้านนั้นตัวหนึ่งร้านนี้ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า ครับผม
ส่วนใหญ่ก็อ่าจะเบาๆลงแล้วเพราะว่าที่บ้านเยอะมากแล้ว
อ่า
ใช่เดี๋ยวแม่จะแอบเอามาขายแล้วเนี่ยเออ
แต่เดี๋ยวถ้าเกิดห้องเจ๊ดำเสร็จยังไงผมแวะแวะไปหานะ
ยินดี ยินดีเดี๋ยวรอสตูเสร็จแล้วมาได้เลย
ได้ครับขอบคุณครับ
ยินดีจ้ะขอบคุณมากจ้าขอบคุณจ้า
ครับผม
สนาม
อืม
มันอิน
อ่า
เราเห็นพี่ยักษ์ดอยแดงมันอิน
อืม
เราเจอโกติวันที่โกติมาจากรายการเดอะช็อค
จ้ะ
โกติพูดแล้วเราเข้าใจแล้วว่าเออคนที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลอ่ะเขารู้สึกไงกับเจอร์เก้นคล็อปเพราะว่าอ่ะพี่แจ็คเล็กก็เหมือนกันอย่างเงี้ยหลายๆคนที่เรารู้จักอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาของความสุขเพราะก่อนหน้าคล็อปมาลิเวอร์พูลไม่เคยได้แชมป์
จ้ะ อืม ครับ อ่า
ไม่ได้แชมป์
สามสิบปีอ่ะ
ลีกนานแล้วอ่ะ
สามสิบปี
จนคล็อปมาเสกแชมป์นี้ให้อ่ะเขาเลยรักคล็อปมาก
อ่า
เราเลยเข้าใจความรู้สึกของแฟนลิเวอร์พูลแต่เราอาจจะไม่ได้อินเพราะเราไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูล
จ้ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเขา
ไม่ได้เกี่ยวกับเขาแต่ถามว่าคล็อปเองอ่ะฐานะเราเป็นคนที่ติดตามฟุตบอลก็ต้องยอมรับว่าคล็อปเก่ง
อ่า อืม
เรารู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ปลุกเร้า ลูกทีมอ่ะ
อืม
ได้เก่ง เวลาที่เขาต้องการพลังพลังจากนักเตะเขา
อ่า
จิตวิทยาเขาดี
สามารถทำได้ใช่
อืม
เรารู้สึกเออคุณซื้ออย่างเงี้ยเป็นเราเราเป็นนักเตะกูก็สู้ถวายหัว
อ่าก็ทุ่มเทให้เต็มที่อ่ะ
ก็ก็เสียดายแทนแทนแฟนลิเวอร์พูลที่เขาจะเขาก็ชัดเจนว่าคนมันทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีอ่ะ
ใช่
ไม่ได้พักเลยที่ว่าขอพักสักปีวะ
ครับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็มองว่าเขาอาจจะพอกับลิเวอร์พูลแล้วเป้าหมายต่อไปจะเป็นทีมชาติเยอรมันหรือเปล่า
step ถัดไป
มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
เออใช่
นะครับก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แล้วผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลอ่ะไม่ใช่คนดีหรอกเดี๋ยวพอคล็อปไปผมว่าเขาต้องมีกุนซือที่ที่เก่งๆมาแทน
อืม มองใครไว้อ่ะเนี่ยน้องใบเฟิร์นมองอลอนโซ
ก็เหมือนกันนะเหมือนกันก็มองชาบี้อลอนโซ่
ไม่มองเจอหลาดเหรอ
ใครวะ คุมยูริซาหุ
จะรู้จะแค่
แพ้แพ้มากชนะอีก
แล้วถ้าถามพ่ออย่างนี้อารมณ์แฟนลิเวอร์พูลตอนนี้เหมือนตอนที่พ่อเสียเวนเกอร์ไหมเหมือนไหม
ไม่
เอาเหรอ
เวนเกอร์มันมันช่วงหลังมันคือคล็อปมันไปตอนที่มัน peak
อ๋อ
อ๋อ
ๆคือคล็อป
ลาลากันตรงที่กำลังขาขึ้น
ก็มันจะโอ้โหกำลังลุ้นสี่แชมป์อ่ะ
เออเออ
อ่าแต่ของเวนเกอร์มันสูงสุดไปแล้วแล้วหลังๆช่วงหลังก็ต้องแล้วว่าเวนเกอร์มันก็มันก็ไม่ดีแล้วนะ
อืม ก็คือเอาง่ายๆพ้นพ้น
ก็เริ่มเอาแล้วอ่ะ
พ้นจุดจากไร้พ่ายมาเนี่ยก็ลุ้น top four อย่างเดียวแล้วนะ
ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหม
อ่า
อ๋อก็ความรู้สึกก็อาจจะแตกต่างกัน
แตกต่าง
มีขึ้นมีลง
อืมแฟนลิเวอร์พูลก็ถึงได้แบบเสียอกเสียใจมากๆนะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก็ก็ประมาณนั้น